โอ้ ตัว กล้าเห็นไอ้เข้ไหมตัวใหญ่ไหมอะ
ถ่ายรูปกัน
ตัวใหญ่ไหมลูก
เอาหัวเข้าไปลูก
โอ้โหเอาเล่นหินนี่กัน
ตาก็เหมือนจริง
กล้า กล้าถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปกับแม่เร็ว เร็วไปถ่ายรูปกับแม่นู่น ไปเร็วไปเร็ว โอ้โหโอ้โห กล้าเห็นไหมยีราฟไหม โอ้ยดูได้ไง
ตัวมันใหญ่ไง
นี่ดูพี่เจ้านายไม่กลัว
จะทำดีๆสิลูก กลัวขี้กลัว
เอา <laughs> ยีราฟ ยีราฟใช่ใช่เอาไปให้ดิเอาไปให้เอาไปให้
เอามากับแม่
เอาไปให้
มีตัวอื่นอีกไหม
นายพาก้าไปดิลูก
เอาดิ เอาไงเอาไงก้า
กล้าไป กล้าไม่กล้า
โอ้ยีราฟโอ้ยดูตกใจ
<laughs>
รอก่อนรอก่อน
หมดยัง อันนี้เรียกว่าตัวอะไรเจ้านาย อะไรนะ ไม่ใช่เป็ดเหรอใช่เป็ด เป็ดเปล่า หงหรือเป็ด หงหรือเป็ด หงกล้าไปดูดิ กล้าไปดูดิ โอ้โห
ไปจะให้ค่ะ
แม่
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไม่มีตังค์ให้อย่างอื่นบ้าง ไม่มีเงินสดเลย
โอ้โห ปากก้าขึ้นมาเร็ว bye bye เร็ว bye bye มาเร็วขึ้นรถขึ้นรถไปต่อ เราซิ่งด้วยสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาเร็วขึ้นเร็วเร็วเร็วไปแล้วแม่ไปแล้ว ตัวอะไรนะก้า ลิงอ๋อชะนี นี่ชื่อชะนี เห็นไหมชะนี
ไหนบอกจะไม่กัดไง
ดูลูกกู <laughs> มึงนี่มันมือซนจริงๆ
ก็เจ
ตัวอะไรกล้าดูดิไปไหนละไปนู่นแล้ว
โอเค
อะ กลัวไหมนู่นนู่นมาแล้วมาแล้ว อู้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  รู้ ไม่แย่หรอก <laughs> แย่มึงโดนกัดเลยมานี่มานี่มานี่
ไม่รับ
ไปไปต่อไปต่อ นี่อูดเห็นไหม
กล้าเห็นอูฐไหม
แม่มาทำหน้าไปแล้ว
อูดอูด
มาทำหน้าไปแล้ว
ไปไม่กล้าเข้าไป
เปิดนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอึ๊บ
วิดีโอ ป้ากล้า กล้าด้วยกัน กล้า
ไอ้กล้า
กล้า
กล้ากลัวไหม
กล้า
อย่าไม่เป็นไรลูกมันไม่ทำอะไร
เออใหญ่
ไป
เออดูดูดู โอเค ตลก
นี่อะไรกระต่าย โอ้โห <laughs> ดูมันมุดตามกระต่ายนะ <laughs> ก้ามันจะมุดตามกระต่าย ก้านี่เอาขนมที่แม่เนี่ย
ไปเลยโอ้ยดูคนนี้ มาแล้วมาแล้ว
กลัวกลัวกลัว เอาให้เออตบมือตบมือตบมือโอ้โห
ไม่มีกะเพราเลยกินกะเพราเหรอ
นี่มันกินแล้ว
ลูกเก่า
กะเพรา
ไอโหระพา
โหระพาเหรอกะเพราป้า
โหระพา
เอาเย็บ เอากระต่ายเย็บไปหมดเลยเอา
โอ้ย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  <laughs> โดนลมแล้วโดนลมแล้ว หมดยังหมดยังหมดหมดหมดโอเคโอเคหมดหมด
นี่ไงก้าดิอันนึง
เหลืออีกอันนึงเร็ว
ว่าจะตาย
นายให้หมดยัง
วัด
เขาชอบไอ้ลิงกันแล้วเมื่อกี้
ไป อันนี้ก่อนดีกว่านาย
นี่ให้แม่หย่อนข้ามให้ก่อนลูก
แม่หย่อนให้ก่อนแป๊บนึงลูก
ให้อาหารไอ้เข้โอ้โห
เอานายเอาเร็ว นายนี่เอานี่เอานี่
นี่จับไม้นี้
เอานี่วางไว้นั่นน่ะวางไว้
จับไว้
อ่ะ
นั่นน่ะมาแล้วน่ะ
อุ้ยมาแล้วอ่ะนาย
มาแล้วมาแล้ว
กล้ากล้า
อ่ะ มาแล้ว
ว่านี่มาแล้วมันเห็นแล้ว
อูอู หย่อน อูอูมา
มันบอกว่าฉันอิ่มแล้วมนุษย์ มนุษย์บอกเอาคนอื่นเลยมนุษย์
เอาหย่อนไปสิมันไม่ถึงหรอกมันกระโดดไม่ได้
มันอ้วนไปเหรอ
มันไม่โดดให้ตัวหรอก
ว่าตรงนู้นดีวะ ของสัตว์ นายนายนายนี่หนูชอบตรงนี้
เอาหย่อนสักที
เอานาย
อืม อืม
การแสดงโชว์ อุ้ยตัวนี้มาแล้ว
นายอย่าแกล้งมัน <laughs> โอ้ไปแล้ว <laughs> กล้าชอบกล้าชอบ
ว้าว
กล้าว้าวเลย
เดี๋ยว
<laughs> กล้าว้าวเลยกล้ากล้ามานี่มา
ไม่ต้องช่วย กล้าดู มนุษย์ เราอิ่มแล้วมนุษย์ เราอยากกินตรงนี้ ไหนอะ เฮ้ยตกใจหมดเลย
มาแล้วอ้าว
ว่าเห็นไหม
<laughs> เจ้านายอยาก
โอ้โห
ตีโอ้โหเสียงดังสุด
เอ้ากูไม่ทำอะไรเลย เจ้านายอย่าลงไปนะกลัวมากเลยเนี่ยอาหาร
แต่ก็ตกลงไปเป็นอาหารมันแทน
โยนเลยนะเจ้านาย เอาเร็ว เจ้านาย
เจ้านาย <laughs> เออ มาลงมาโอ้โหไอ้นี่ปีนมั่งไอ้นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเอาไอ้นี่ผูกไม้เลย เห็นไหม นายให้อาหารฮิปโปเหรอ โอ
ไหนมันอ้ยู่ตรงไหนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งโยนนะรอมันอ้าปากก่อนลูก
ไปแล้ว
อ้าวมันไปแล้วมันบอกอิ่มแล้วมนุษย์
โยนดิโยนลงไปก่อน
โยนไปเลย
ปิ้วตุ่ม
ป้าอุ้ยนปลามาแล้ว
ปลาได้กินฮิปโปแดกปลาอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณนะ
<laughs> ฮิปโปกินปลาอีกที
เฮ้ย
โอ้ยมันหายไปไหนแล้ว
อยู่ที่รอมัน ดำน้ำแล้วมันหาไอ้ตัวนั้นอยู่
หาอยู่ใช่ไหม
นั่นไงเจอแล้ว
อ๋อกล้าบอกโยนงี้กล้าบอกโยนอย่างนี้ กินของเจ้านายแล้วนะเห็นไหมเอาโยนอีก หนึ่งสองสามอู้ ตุ่ม
มาแล้วมาแล้วมันบอกมนุษย์
อ้าวไปอีกแล้วไปอีกแล้ว มันจะกินปลาแทนแล้วน่ะ
แล้วทำไมเขาต้องเอาปลาด้วยล่ะมีปลา
ใช่ไหมฮิปโปกับปลา
เหมือนกล้าเลยไหม
แย่งกันแล้ว
นั่นไหนอะนั่นไหนฮิปโปมันกำลังไปแล้วมันกำลังไปแล้ว
มันดำน้ำอยู่
ดำน้ำอยู่ฉันเห็นแล้วมนุษย์มนุษย์ แต่ฉันอิ่มฉันไม่กินดีกว่า
กล้าบอกว้าว
หรือกาว
โอ้
กล้าฮิปโปอ้าปากไงหูมันเล็กอะ
กล้า
เหมือน
ตัวอะไร
โอ้
ตัวอะไรฮิปโป
โป มาแล้วนั่นไงเจ้านายมันกินแล้วน่ะ นั่นไง
ยังไงกินของเจ้านายแล้วน่ะกินปลาไปด้วยเปล่า
งาม งาม
หมดแล้ว
โอเค
ไปเร็ว
เจ้านายไปไหนแล้ว ทำไรเป๋ นี่ น้องหลบอยู่เนี่ยนี่
มีใคร เนี่ยมันเห็นหรือไง
โอ้ย โอ้ยตกใจตกใจ
โอ้โหเราะ ฮ่าฮ่าฮ่ากูเกลียดเสียง
แต่มันก็งับนิ้วขาด ชอบขำกล้า เห็นน้องเปล่า <laughs>
จับดิ โอ้โหขนแบบว่าแข็งอะ
ขนมันเป็นไงลูก
นี่ต้องไปล้างมือนะ
ขนเป็นไง
แข็ง
แข็งเลยเหมือนไม้กวาดเลยไหม
อย่าเอามือไปปาดหน้านะเดี๋ยวต้องไปล้างมือ
ต้องไปล้างมือด้วยนะลูกจับมาแล้วอ่ะไป
กล้าเอา
แม่อยากจะทำ
อู้มาแล้ว
ประมวลโครงการวิปริต
แม่เสือสาว
อาดัม ให้อาหารยังไงอะคะ โยนเข้าไปอะเหรอฮะ
แม่เสือสาวอ่ะเธอตัวถวย
อ๋อ2 ไม้ 50ป้าป้ามีตังค์วะ
นั่นไง
อุ้ย สแกนได้ไหมอะ
อู้
มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายแล้ว โอ้ให้อาหารเสือครับ ทนายกลัวไหมอู้
ล่วงลงไปแล้ว
จบเลย อีกอันนึงมานี่มา
ไปให้ตัวนู้นมั่ง
เราจะไม่พลาด
ชื่อโมจา เจ้านายเรียกโมจาดิโมจาตัวเบ้อเร่อเลย
ใหญ่มากอะป๊า
ใหญ่กว่าป๊าป๊าอีก
ใหญ่กับป๊าอีก
ใช่ตัวใหญ่มากเอาดิให้เลย
ตีเลย
โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันผิด
โอ้
ยืนได้ด้วย
โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลยใช่ไหม
มีจิงโจ้ไหมแม่
เจ้านาย
ยาเป็นยาลีบาบาหุยหุย
ที่เจ้านายดูอ่ะโอ้ตัวใหญ่ไหม โอ
หุยมันอ้าปากแล้วนะหุยน่ากลัววะเนาะใหญ่วะ
้ ใหญ่มากเลย
ยอมเนี่ยกูยอมตายเลยอย่างเงี้ยถ้าแบบว่าอยู่
<laughs> ไม่วิ่งหนีแล้วเหรอ
ไม่ทันแน่
เอาแบบนี้เหรอ
นี่ ป๊าป๊ากำลังจะให้อาหารสิงโตตัวผู้และตัวเมีย นนให้ช่องข้างบนอ่ะป๊าป๊าสู้ๆไงเด็กๆชู่ๆ
อ๋อ ข้างหน้านี่ได้เหรอ
ไม่ได้ข้างบนข้างหน้าก็ได้อะข้างบนดิมันจะได้แบบว่าไอ้นี่ข้างบน อ๋อหุยมันจะกัดกันแล้ว เอาล่วงป๊าเอาแบบให้มันยืนด้วยดิ มาแล้ว โอ้
ตัวเบลอ
สูงกว่าตัวอีกอะ
ตัวใหญ่จัง
เฮ้ยกล้าดูกล้าดิ
อยากกินแกกินไหม
กิน
ตัวใหญ่ไหมลูก
ใหญ่ไหมหุยอะไรอีกตัวหนึ่งอะว่าไง เมียน้อยไม่ได้
ตอนนึงจะไม่ตีเลยหายใจอยู่
หายใจอยู่
แบบเนี้ย
สวัสดีครับหรอ
มันทำแบบนี้เหรอ Prairie Dog เหรอ
หุยมันมาแล้วเยอะเลย มันบอกว่าต้องให้แล้วนะดูกล้า
อืม มันคุยมันแกล้งกันเหมือนเจ้านายกับมิวก้าเลยน่ะ
เออน่ารักดีอ่ะ
ใช่ไหม เออ
เฮ้ยดู
กลัวมันกัดมือน้องเหรอมันไม่กัดลูกมันไม่กัด มันไม่กัด
น่ารักดีอ่ะ ไอ้คนกลางไปโดนแกล้งบ่อยจัง
ไอ้ก้าหัวเปียกกันนะ
เออนี่ดูหันมาหาป๊าป๊าด้วยนะ
ก้าเหรอ ก้า ร้อนไหมร้อนโอ้โห
ดูแก้มดิ
โอ้โหหน้าแดงเลยมันร้อนมัน
ไปอยู่แบบอื่นกัน
อุ้ยน่ารักอะมันทำแบบเนี้ย
โอ้ไฮยีน่าลายจุด
แต่ตัวมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
ใหญ่ใหญ่ ไม่นิ่งเลยไม่นิ่งเลย
มันเหมือนเป็นหมา
เอ็ม
มองมองมองมิวก้าใช่ไหม ก้ากลัวไหม
ยิง
เออหมา เจ้านายอย่าเดี๋ยวมันตกใจ
เออเดี๋ยวมันก็ชนแบบเมื่อกี้นี้
มันตกใจก็ชนพี่เลนอีกแล้วมึง
ชอบหมูพายเหรอ
ไหนดิขี่ดิ
เอาจับตรงนี้ก็จับตรงนี้ โอเคแม่ไปขี่ด้วยตรงไหนคะตรงไหน มามามาตามมา
กาจับไว้นะ อุ้ยน่ากลัวไหม ไม่ร้องด้วยแล้ว เออเดี๋ยวนี้หนึ่งรูปแถมฟรีพี่รับเป็นรูปครอบครัวไหม
ครับ
ค่ะ เอารูป เอารูปเดียวรูปครอบครัวเดี๋ยวหนูถ่ายให้เดี๋ยวเอารูปพี่น้อง
<laughs> กล้าสนุกไหมลูก สนุกยักหน้า ชอบไหมกล้าชอบไหม ชอบไหม
สองตัวเลยนะคะ
<laughs>
ขึ้นสองตัวได้นะคะพี่ เดี๋ยวเรื่องรอ อ่ะ
อ่า
นานายืนตรงนี้ลูก
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
15 นาทีค่ะพี่
<laughs> เดี๋ยวกล้าขี่ม้า
ขี่มาได้นะคะ ไอ้ด้านนี้เลยค่ะมาทานนี้เลย
อ่า
ม้าไปนู่น ไปถ่ายรูปใช่ไหม ไปถ่ายรูปค่ะป้า เอาสิ นี่ นานๆมาเร็วจับเร็ว
แม่ก่อน
นั่งนั่ง
จับเอง
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวหงายเดี๋ยว
ระวังหัวทิ่มไปนั่ง
ไม่เอาก็ได้
มึง
เอาตัวเล็กๆบ้าง อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้าอุ้ยสวยอ่ะ กล้าตรงนี้เรานี่ ดู โอ้ยตัวใหญ่ๆเนี่ย วาย
ดูดเป็นนมเลยใช่ไหม
ตัวอาถ่ายเห็นนะ
ดูดเหมือนกล้าจับมันนี่ จะกลับบ้านแล้วหิวเหรอ <laughs> ใช่ไหมกล้าหิวไหม ไม่หิวอ่ะมันกินหมดห่อเลยกล้า กล้า หิวไหม <laughs> ไม่หิวแล้วดึงมาหิวไหม <laughs> หิวไหม พอแล้ว <laughs> พอแล้ว <laughs> กินอร่อยไหม ไม่อร่อยแต่มันเคี้ยวไม่หยุดเลย